นายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า โครงการชลประทานสุโขทัยได้เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชน เพื่อควบคุมให้แม่น้ำยมสายหลักมีระดับต่ำ ทำให้ปริมาณน้ำที่มาจากลำน้ำแม่มอกระบายลงได้สะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ผันน้ำเข้าคลองเชื่อมแม่น้ำยม ผ่านคลองเล็ก ช่วยลดการระบายน้ำไปยังด้านท้าย ทำให้น้ำจากทุ่งทะเลหลวงและคลองแม่รำพันสามารถระบายลงสู่แม่น้ำยมได้สะดวก พร้อมกับเร่งระบายน้ำในลำแม่มอกเข้าสู่แก้มลิงและพื้นที่ลุ่มต่ำ พร้อมกันนี้ยังได้ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน ยี่สิบสอง เครื่อง และเครื่องผลักดันน้ำอีกจำนวน ห้า เครื่อง เพื่อช่วยสูบน้ำและเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนให้เร็วที่สุด คาดว่าหากไม่มีฝนเพิ่มในพื้นที่ สถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติภายใน สิบห้า วันทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาในทางด้านน้ำในลุ่มแม่น้ำยมอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ อุไรวรรณ กลิ่นหอม รายงาน